วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปกินร้านเนื้อย่างที่คัดมาแล้วว่าดี เลิศ จุก ทั้งราคาและคุณภาพ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเนื้อมาญี่ปุ่นทั้งทีฉันจะต้องได้กินของดี ไม่รอช้าตามกันมาเลยจ้า pa-ru pa-ru Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาโผล่ที่ Akihabara ตอนนี้เนาะก็คืออยู่ในช่วงเดือน เดือนอะไรอะเดือนเจ็ดคือเดือนกรกฎาหรือเปล่าก็คือหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราจะแพ้ความร้อนไม่ได้ เราวันนี้เราจะพาไปกิน เนื้อย่าง ก็คือร้านนี้นะคะที่จะพาไปกินนะเป็นเนื้อวากิวที่เขาซื้อมาทั้งตัวเลยนะคะ คือหมายถึงว่า ซื้อซื้อเนื้อวัวมาทั้งตัวแล้วก็มาตัดขายแยกชิ้น ก็คือข้อดีของร้านนี้ก็คือจะเป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อที่แช่ฟรีซเลย ก็คือปกติตามพวกร้านเนื้อย่างทั่วไปมันจะเป็นเนื้อที่แบบว่าแช่ฟรีซมาขายให้เราใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อสดๆเลย แล้วก็มีอยู่ในตู้ให้เราเดินไปเลือก เนื้อเองนะคะ ก็คือเราสามารถจิ้มได้เลยว่าเราจะเอาอะไรบ้าง แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยว เหนื่อยโหแล้วเนี่ย เดี๋ยวที่หน้าร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ตามไปเลย
ร้านที่เราจะพาไปกินกันวันนี้นะคะ สามารถออกจาก เจ อาร์ Akihabara แล้วเลี้ยวเข้าซอยฝั่งที่มีห้างอาเช่ได้เลยค่ะ พอเดินเข้ามาเจอตึกบีโตอากิบะนะคะ ก็ให้เดินขึ้นไปที่ชั้นสามได้เลยค่ะ เพราะว่าร้านในวันนี้นะคะ อยู่ที่ชั้นสามนั่นเอง
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หน้าร้านกันแล้วนะคะทะเดนเห็นหรือเปล่า หน้าร้านแคบนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้คนเยอะมากๆก็เลยมีพื้นที่จำกัดนะคะ เห็นเนื้อด้านหลังไหม บอกเลยว่าถึงแม้เราจะจองมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเรามาถึงก่อนเวลาก็จะต้องรอให้ ตรงเวลาเป๊ะๆแล้วค่อยเข้าไปเนาะ ก็คือที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบอกชื่อร้านก่อนเอ่อ ขออนุญาตหาชื่อร้านแป๊บนึงลืม โอเคเจอแล้วชื่อร้านก็คือ nikuya yokocho นั่นเอง
ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาไม่ได้มีแต่เนื้อย่างอย่างเดียว เขายังมีชาบูชาบูอีกด้วย ก็สำหรับใครที่เป็นสายชาบูชาบูก็สามารถมาทานได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าในร้านเขาจะใช้เป็นเนื้อวากิวทั้งหมด แล้วเนื้อไม่มีการฟรีซแต่อย่างใด ดูลายเนื้อสิ โอ้โห น้ำลายจะไหล เดี๋ยวขออนุญาตไปที่โต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำกันต่อเลย
เว็บตอนนี้นะคะก็เว็บเข้ามาในร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ที่เข้ามาเขาก็บอกว่าจะมีเป็นเนื้อเซต ต้อนรับก่อน อันนี้เลยทะเดน อันนี้นะคะเป็น เนื้อ เซตแรกที่เขาจัดมาให้แล้วนะคะก็คือต้องทานอันนี้ให้หมดก่อนแล้วถึงจะเอาอันนี้จะเป็นเหมือน number ว่าของเราเป็น โต๊ะอะไร แล้วก็ทานได้ถึงเวลาเท่าไหร่อันนี้นะคะก็คือจะเอาไปสั่งเนื้อที่เคาน์เตอร์เมื่อกี้ที่เราได้ถ่ายไปให้ดูตอนแรกนะคะเดี๋ยวเนื้อจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย คำแรกนะคะเราจะไปด้วยคารุบิ และเราก็ต่อด้วยฮารามินะคะ ตามด้วยลิ้นวัวแบบนะ อืม อืม ความที่แบบว่าเป็นเนื้อที่ไม่ได้แช่ฟรีซมามันก็จะนิ่มแบบนี้แบบข้างในยังเป็นแบบน้ำอยู่เลยอ่ะโอ้ดี หลังจากเนื้อล็อตแรกเราหมดไปแล้วนะจ๊ะก็หยิบใบนี้แล้วก็ไปสั่งต่อกันเลย ลุย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องในนะคะเดี๋ยวเราไปที่เนื้อก่อนนะ อืมเมื่อกี้เขาบอกว่าของที่มีเฉพาะช่วงนี้จะมีป้ายสีแดงๆติดอยู่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆระหว่างรอคิวนะคะข้างบนเบอร์หนึ่งจะเป็นเนื้อคารุบิอ๋อแต่มันมีภาษาอังกฤษให้อยู่เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ก็สั่งตามนี้ได้เลยนะ นี่เคยแบบสงสัยมานานมากว่าแบบว่าระหว่างคารุบิกับฮารามิมันคือเนื้อส่วนไหนกันแน่ วันนี้เราก็ได้รู้จากในรูปตรงนี้แล้วนะจ๊ะเออก็เอายื่นให้เขาไปก่อนนะจ๊ะお願いします。
こちら側からはご注文ありますか？
あ、はい、大丈夫です。ありがとうございます。ไปจากกับโต๊ะ อันนี้ก็คือขอเป็นจานไซส์กลางมานะคะ แล้วเขาก็จะให้เลือก เบอร์ของเนื้อ ว่าจะเอาเบอร์ไหนแล้วก็เอาเนื้อทั้งหมดกี่ชิ้น เออคือเราก็สามารถเลือกตาม ความอิ่มในท้องเราได้เลย แล้วก็ เท่านั้นไม่พอนะคะ สุดท้ายเขาก็จะถามว่าชอบแบบโรยเกลือหรือว่าราดซอสนะคะ แต่เมื่อกี้เลือกแบบราดซอสไปนะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยจ้า นี่นะถ้าสมมติว่าใครชอบแบบว่า ยังแบบ กึ่งดิบนิดนึงอ่ะก็ได้แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยเราอ่ะชอบประมาณนี้เนี่ยแหละ โอเค แล้วก็น้องไข่ของเรานะจ๊ะ ชึบ ว้าว จุ่มไข่ให้มันเยิ้มๆแบบนี้นะ ไปค่ะคำเดียวโลด อืม อืม หวานมาก แล้วแบบเนื้อมันจะแบบว่าหนากว่าการที่เรากินชาบูอย่างเงี้ยเข้มข้นดี ต้องลอง นี่แล้วจะให้ดูความเก๋ของผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะ เขาบอกว่าไดเอทว่าอาชิตะคาระก็คือ ลดความอ้วนเอาไว้พรุ่งนี้นะจ๊ะ เออ เราก็กินไปเลยเต็มที่วันนี้ แล้วเมื่อกี้นะคะก็คือแอบเห็นว่าคนข้างหลังเขาเป็นต่างชาติใช่ไหมคะ แล้วตอนเขาสั่งเนื้อ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าจะต้องสั่งว่าจะเอาเบอร์ไหนกี่ชิ้น สามารถคุยเป็นภาษาอังกฤษได้เลย แล้วถ้าสมมติเขากลัวว่าจะคุยไม่รู้เรื่อง เขาจะหยิบใบที่มันเป็นแบบว่าเมนูภาษาอังกฤษออกมา ให้เราแบบว่าจิ้มจิ้มคุยกับเขาได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องภาษานะ สามารถสั่งตามความชอบได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะ อันนี้นะจ๊ะลิ้นวัวเมื่อกี้นะคะ วันนี้มันมีแต่ลิ้นที่มันเป็นแบบหั่นบาง ปกติมันจะมีหั่นหนาๆ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้อันตัวหั่นหนาไปตอนแรกแล้ว แต่ว่าปกติถ้าแบบไปสั่งเพิ่มอ่ะมันก็จะมีอันนี้นะคะ เอาแบบหั่นบางแล้วก็มาสอดไส้ต้นหอมญี่ปุ่น อืม อร่อยถึงกับต้องวางตะเกียบ จะบอกว่าลิ้นหั่นบางเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทานลิ้นนะคะ เพราะมันจะแบบเคี้ยวง่าย ไม่ได้แบบว่ามีความแบบกรึบเหนียวมาก แต่ว่าจริงๆถ้าแบบ ร้านที่มันดีๆถึงแม้มันจะหั่นแบบหนาๆแบบหนาแบบอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้แบบว่าเหนียวเคี้ยวไม่ขาดนะ มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบ กรึบๆสู้ฟัน เออ เดี๋ยวไปทานต่อก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยว นาถ่ายต่อ ไม่รู้เห็นอะไรติดฟันบ้างหรือเปล่า
ระหว่างดูน้องเขากินเราจะมาสรุปภาพรวมร้านนี้ให้ฟังกันค่ะ ร้านนี้อย่างที่พูดไปหลายรอบมากๆ ข้อดีคือเนื้อที่สดใหม่วันต่อวัน สามารถเลือกเนื้อในส่วนที่อยากกินได้ในปริมาณและรสชาติที่เราชอบ และมีเครื่องในพิเศษแบบที่ร้านอื่นทั่วไปไม่มี ถ้าใครที่ชอบทานเนื้อและอยากกินแบบเน้นๆ ก็แนะนำเลยเพราะในราคานี้ถือว่าคุ้มมาก ที่สำคัญร้านเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยจ้ะแต่ถ้าใครเป็นคนทานน้อยแนะนำให้ไปร้านที่จะแนะนำถัดไปเลย เพราะร้าน taishoen ก็เลิศมากในโซนอุเอโนะและเป็นอาราคาร์ทได้จ้า
วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินร้านเนื้อย่างที่เป็นเนื้อย่างที่ดีที่สุดในละแวกอุเอโนะเลยก็ว่าได้ ทะแด ได้เข้ามานั่งในห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะเพอก็มานั่งในห้องส่วนตัวนะคะ คือที่ว้าวมากๆก็คือเมื่อกี้เนาะตามตรงบันได ก็จะมีรูปภาพต่างๆที่เป็นแบบว่างานอาร์ตนะคะ อยู่ในร้าน ก็คือร้านนี้เขาคงคอนเซปต์ว่าไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้ทานของอร่อยอย่างเดียว แต่ว่าให้ได้ดูของสวยๆงามๆด้วย ก็คือนอกจากร้านจะตกแต่งสวยแล้ว แล้วก็จะมีงานอาร์ตแบบนี้ คือแม้แต่ในห้องของแต่ละคนนะคะ ก็จะมีงานที่เป็นแบบว่า artist เขาวาดไว้เลยจริงๆนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครชอบงานอาร์ตตัวไหนก็คือสามารถซื้อได้เลย เออ ไม่ใช่แค่มาโชว์อย่างเดียวนะ ซื้อได้ด้วย เก๋มากๆเลยอ่ะ คือเจ้าของร้านนี้นะคะ เขาเป็นประธานสมาคมของ Ueno อ่า เขาก็เลยช่วยเหลือพวก artist ในละแวกนี้เนาะที่ยังเป็นแบบคนหนุ่มสาวให้มีไฟในการทำงานต่อไป ไอเดียเก๋มากๆเลยอันนี้คือแบบ love สุดๆ แล้ววันนี้นะคะสำหรับร้านนี้ใช่ไหมคะ ก็คือออกทีวีบ่อยมากๆ แล้วเขามีเมนูแนะนำเยอะมากๆ เพอก็เลยบอกเขาว่าขอแบบจัดเมนูที่คิดว่าเด็ดที่สุดมาเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นอะไรเราไปรอชมพร้อมกันค่ะ ให้
失礼いたします。こちらシルクユッケです。こちら白いネギの方が塩味で、青いネギの方タレ味になっております。で、真ん中の卵黄を割っていただいて、外側の肉から卵黄に絡めてお召し上がりください。じゃあこのまま卵崩して、しっかりとお肉とあえてお召し上がりください。
อันนี้นะคะก็คือเรียกว่าเมนูยุเกะนะคะ ก็คือเป็นการที่ทานเนื้อดิบเลย ก็คือเอาไข่ไปคลุกกับเนื้อนะคะ แล้วก็ทานสำหรับตัวที่เพอเคยเห็นมาเยอะๆนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ไม่ว่าจะร้านไหนก็มีเนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนที่สไลด์บางแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานดิบ ก็คือให้เอาไข่คลุกก่อนนะคะ ฝั่งที่เป็นต้นหอมสีขาวนะคะ จะเป็นรสเกลือส่วนฝั่งต้นหอมสีเขียวฝั่งนี้เนาะ จะเป็นราดซอสของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะอืมอร่อยมาก คือเนื้อแบบหวานมากๆเลยอ่ะ คือไม่ไม่เคยกินแบบเนื้อดิบขนาดนี้มาก่อน แล้วคือเขาบอกว่าเนื้อตัวนี้เป็นเนื้อแรง เอ ห้า คือเป็นเนื้อที่ดีที่สุด คือมันแบบหวานมากแล้วมันไม่เลี่ยนเลยอ่ะเฮ้ยดีมากอะเมนูเนี้ย มาลองกินทางนี้กันบ้างนะคะอืม ถ้าสมมติว่าใครที่แบบชอบแบบ texture แบบว่ากินเนื้อเลยก็คืออันเนี้ยจะได้ความแบบเนื้อกว่าแต่ถ้าสมมติว่าใครชอบที่แบบว่าแทบจะละลายในปากนะคะก็แนะนำเป็นเมนูที่สไลด์เมื่อกี้เนาะ
それをタンで包んでニラに結んでありますので、全面焼き色がつきましたら真ん中のレモンだれでお召し上がりください。特選の和牛ハラミの塩味です。します。これは極上カルビです。こちらもタレもののお肉ですので、こちらごまが入っている方の yakiniku のタレでお召し上がりください。
เนื้อใหญ่มากชิ้นนี้ เต็มเต็มคำเลย อืม อืม อันนี้ก็แบบ หวานละลายอีกแล้วอ่ะ เนื้อดีมากเลยอ่ะคือแบบมันเข้ากับซอสทาเลใช่ไหมคือตัวซอสอ่ะมันซึมเข้าเนื้อไปเลย เดี๋ยวเราตบด้วย น้ำโค้กของเราดีกว่า อืม ย่างเนื้อแบบคนเซียน <laughs> ชึบ นี่ดูลายสักก่อน ไปจ้า หลังจากกินเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าเมนูที่กินวันนี้มีอะไรบ้างเพราะว่าเพอ ให้เขาจัดแบบที่ร้านแนะนำมาเลยเนาะ ก็คือมีเมนูนี้กับทางด้านนี้นะคะก็คือเป็นยุกเกะธรรมดาเนาะที่ที่บอกว่าร้านอื่นก็มีกับ ยุกเกะด้านนี้อันนี้ก็คือมีจำนวนจำกัดในแต่ละวันนะคะคือเขาใช้เนื้อแรง เอ ห้า เลยอันนี้ชื่อเมนูว่า ชิรุคุยุเกะ ก็คือจะเป็น feel แบบ นุ่มลื่นเหมือนผ้าไหมก็คือกลืนลงคอไปเลยจ้า แล้วเราก็มาดูกันอีกนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีลิ้นวัวเนาะ ก็คืออันเนี้ยถ้าสมมติว่าใครชอบลิ้นที่มันมี texture แบบตัดหนาหน่อยอ่ะ ก็คือต้องอันนี้เลย แต่ที่เมื่อกี้ที่เขาจัดมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ออกรายการทีวีเยอะเนาะ ก็คือตัวนี้นะ อ่ะเมื่อกี้เพอไม่ได้อธิบายไปว่าตัวเนี้ย มันคือเป็นลิ้นวัวนะ ไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนาะ ข้างในก็คือจะเป็นพวก ต้นหอม ก็คือพันไว้ อันนี้ก็คือ เขาก็ทำเป็นสีแดงๆไว้เลยถึงแม้จะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ก็รู้ได้ด้วยตรงนี้เลยว่าเออแนะนำแน่ๆอย่างเงี้ยมี mark ติดอยู่ หรือว่าถ้าใครอ่ะก็คืออ่านไม่ออกก็จิ้มรูปเอาไปได้เลยจ้ะ แต่เราก็จะไม่รู้ราคาแค่นั้นเองเนาะ อย่างตัวนี้ก็คือตกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เยน ไหน อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ใช่ไหม เนื้อที่เขาเอามาเสิร์ฟนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นตัวฮารามิก่อนนะคะ ข้างๆเขาคืออะไรกันอะ ได้ยินปะ <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะมีฮารามิเนอะคือที่เพออะแปลกใจมากๆก็คือฮารามิของที่ร้านเนี้ย ลายมันเยอะจนตอนแรกนึกว่าคารูบิก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยจริงๆอันเนี้ยมันเป็นเนื้ออะไรแต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อฮารุมิ ก็คือถ้าสมมติใครไม่ชอบแบบทานมันเยอะๆชอบที่เป็นแบบค่อนไปทางเนื้อแดงก็คือแนะนำฮารามิเลยเนื้อจะนุ่มมากแต่ว่าถ้าใครยังไปไหวอยู่กับการที่แบบมันมีมันแทรกอะไรเงี้ยก็คือไปที่คารูบิได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติใครอยากจะลองทานหลายๆอย่างเนาะก็ อ๋อแต่อันนี้มันก็เป็นแค่ลิ้นเฉยๆแต่ว่าเป็นลิ้นที่เป็นแบบว่าตัดหลายๆแบบ อันนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอน เลิศอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวเครื่องใน แล้วถ้าสมมติใครที่ทานเนื้อไม่ได้นะคะเขาก็มีซีฟู้ดให้เนาะเออก็คือไม่ต้องเสียใจไปมีซีฟู้ดมากินด้วยกันได้แน่นอน แล้วก็จะมีเมนูผักเอยซาชิมิเอยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นแบบว่า feel กิมจิก็มีโอ้ยวันนี้ไม่ได้สั่งกิมจิอะลืม แล้วก็เป็นแบบ feel เมนูแบบเกาหลงเกาหลีก็มานะจ๊ะแบบพิซซ่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมบอกเขาว่าขอแบบ ตบท้ายหลังมื้ออาหาร เขาก็บอกว่าจัดไปเลยจ้ะกับเมนูนี้ ต้องโดน คือแบบว่านอกจากไอ้ลิ้นวัวเมื่อกี้ที่จะออกรายการทีวีเยอะแล้วอะก็คือมีตัวนี้ที่แบบว่าแนะนำเดี๋ยวเขากำลังจะเอามาเสิร์ฟ เหมือนเมื่อกี้เขาแอบแวบมาแล้วนะไหนเราไปดูซิ
失礼いたします。
นี่พูดถึงก็มาพอดีเลย
こちらがテグタンスープです。
ว้าว ดูดิ แดงไม่ไหว เฮ้ย
こちらが冷麺です。
โอเค
じゃあ酢とからしの方お好みでご利用ください。
はいありがとうございます。
ดูแบบเป็นคนตะกามากกินคนเดียวสองจาน ก็คืออันนี้เป็นซุปที่เขาแนะนำเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็น feel แบบหมี่เย็นที่อยู่ในน้ำนะคะ ก็คือน้ำแข็งก็เข้ามาเลยจ้า ถ้าถามว่าแน่นท้องไหมก็ตอบเลยว่าแน่นมาก แต่ว่าด้วยความที่เรายังอยากกินอีกหลายอย่างอะ ดูดิ น่ากินมากเลยอะเห็นไหมอะ อุ้ยร้อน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  เดี๋ยวกินโชว์ดีกว่า เราลองชิมซุปก่อนดีกว่านะคะ อืม อร่อย อร่อยเวอร์มากเนี่ย อืม จริงๆเมนูเนี้ย คือมันจะมีเป็นแบบว่า ข้าวใส่เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเพออะบอกเขาว่าอิ่มแล้วขอแบบซุปล้วนโนข้าว จัดไปเลยจ้าแบบ ซุปล้วนๆเฮ้ยอันนี้คือแบบดีอ่ะมันแบบว่าล้างท้องแบบหลังจากที่เรากินเนื้อ feel แบบว่ากินอะไรอุ่นๆรู้สึกเหมือนจะได้ล้างไขมันแต่จริงๆแล้วล้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเอออาจจะคิดไปเอง อืม เจ้มจน ดี เอา เผ็ดนิดนึง ถึงปานกลางอะ <laughs> เป็นคนโลเล เป็นคนโลเลกินเข้าไปตอนแรกบอกว่าเผ็ดนิดนึง พออยู่ในปากสักพักหนึ่งเออเริ่มเผ็ดละ ก็เลยเผ็ดปานกลางโอเค ไปกินต่อดีกว่าเงียบๆคนเดียว ใช่มา
かけ豚は。
すごい美味しいです。注文して正解でした。อันนี้นะคะเป็นเมนูหลังอาหารคือไอติมเมลอนนั่นเอง ตื่นเต้นรู้สึกเหมือนไม่เคยกินไอติมเมลอนเลยอะที่มันเป็นแบบ feel แบบเชอร์เบตอย่างเงี้ย ดูเนื้อ เห็นหรือเปล่าโอ้ยโฟกัสด้วย อืม feel แบบ เหมือนกินเมลอน ไม่ใช่แบบ feel แบบกินไอติมแต่แค่ไม่ต้องเคี้ยวแค่นั้นเองเออ ดีอะหวาน อืม เสียวฟันไม่ไหว หลังจากกินของร้อนๆมาเยอะเนาะแล้วพอเราอยู่ดีๆเรามาเจอของเย็นเนาะ ฟันก็ ทำงานหนักไม่ไหวนะบางทีอะ เออ
ร้านนี้ไม่ว่าเราจะมาคนเดียวมาเป็นคู่หรือมาเป็นกลุ่ม เขาก็มีโต๊ะที่เหมาะกับเราแน่นอนจ้า
เราจะมาถามพนักงานที่ชื่อว่าเคนตาซังกันนะคะว่าเขาชอบทานเมนูไหนกัน
とやっぱりおすすめはネギ包みタン塩です。